This is N I C F D press conference.
ครับสวัสดีครับผู้สื่อข่าวสื่อสารมวลชน และผู้สนใจทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับได้มา ร่วมให้ข้อมูล ในเรื่องของ เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความสุขของทุกครอบครัวแต่ในเทศกาลนั้นมีภัยอันตรายที่ หน่วยงานหลายหน่วยงานก็ มีความห่วงใยทุกครอบครัวนะครับแล้วก็ การให้ข้อมูล นะฮะ ข่าวสารกันในประเด็นต่างๆนะครับในวันนี้ทางสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวและศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็ก ก็ต้องการให้ข้อมูลเกี่ยวกับความปลอดภัย ในเด็กนะครับ ในหัวเรื่อง ที่เราใช้ชื่อว่า มหาวิทยาลัยมหิดลห่วงใย เด็กไทยปลอดภัยปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดย ประการที่หนึ่งก่อนนะครับก็อยากให้ทุกครอบครัว ร่วมกัน ติดตามข่าวสารครับแล้วก็ให้ความห่วงใยกับ เด็กๆที่ยังอยู่ในภัย ฝนตกน้ำท่วมน้ำหลากในจังหวัดนราธิวาสปัตตานีในภาคใต้ของเรานะครับซึ่งในหลายจังหวัดกำลังอยู่ในเทศกาลแห่งความสุขแต่ครอบครัวและเด็กๆในพื้นที่ภาคใต้ของเรากำลังอยู่ในภัยพิบัติซึ่งมีความเสี่ยงอันตรายค่อนข้างสูงนะครับก็อยากให้ทุกคน ได้แสดงความห่วงใยและช่วยเหลือตามกำลังที่เป็นไปได้นะครับ สำหรับบทเรียนในการดูแลเด็กใน ช่วง น้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากการวิเคราะห์ จากภาคเหนือนะครับเด็กๆที่อยู่ในจังหวัดตากลงมาจนถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยเราในปีนั้นเราพบการเสียชีวิตของเด็กจากภัยน้ำท่วมนะฮะ หกสิบสี่ รายและได้บทเรียน ว่าเด็ก ในกลุ่มอายุที่น้อยกว่า หก ปีนะครับการดูแลป้องกันไม่ให้เกิดการเสียชีวิตนั้นนะฮะจะต้องมีผู้ดูแลใกล้ชิดตลอดเวลาเราเรียกว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สาม ปีต้องดูแลอยู่ใน สายตาและอยู่ในวงแขนนะฮะคว้าได้ทันทีนะครับเด็ก สามถึงหก ปีอยู่ในสายตาตลอดเวลานะฮะอยู่ในจุดที่สามารถเข้าถึงอาจจะเกินวงแขนแต่ต้องเข้าถึงนะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการดูแลในครอบครัวที่ไม่ได้อพยพออกมาหรือการดูแลในศูนย์อพยพ จะต้องจัดผู้ดูแลที่มองเห็นเด็กตลอดเวลาสำหรับเด็กต่ำกว่าหกปี และพื้นที่ที่เด็กอยู่อาศัย จะต้องจัดการแยกเด็กออกจากแหล่งน้ำนะครับจะกั้นรั้วกั้นคอกก็มีความจำเป็นทั้งสิ้นในเด็กต่ำกว่าหกปีนะครับไม่ว่าจะอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้อพยพหรืออพยพมาแล้วในศูนย์อพยพจะต้องมีการออกแบบนะฮะในการจัดพื้นที่สำหรับเด็กๆที่อายุต่ำกว่าหกปีไม่ให้เคลื่อนที่เข้าไปอยู่ใกล้แหล่งน้ำแม้จะต้องมีผู้ดูแลตลอดเวลาก็ตามแต่นะครับเพราะการเผลอเลอชั่วขณะเกิดขึ้นได้และก็เป็นเหตุให้เกิดการสูญเสียในประสบการณ์หกสิบสี่รายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ สำหรับเด็ก หก ปีขึ้นไปจะเป็นเด็กที่เคลื่อนที่ออกห่างจากผู้ปกครองค่อนข้างจะ ไกลตัวผู้ปกครองนะฮะดังนั้นการจัดพื้นที่เมื่อต้องคำนึงถึงธรรมชาติของเด็กที่ติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมน้ำหลากเป็นระยะเวลานานนะจะต้อง มีการจัดพื้นที่เล่น ให้เขาด้วยนะครับในศูนย์อพยพอาจต้องคำนึงถึงพื้นที่ หรือผู้นำกิจกรรมการเล่นนะฮะสำหรับการ จัด ให้เด็กอยู่ในธรรมชาติตามพฤติกรรมของเด็กนะครับ เด็กอายุเกินกว่าหกปีเป็นเด็กที่สามารถเรียนรู้เรื่องของความเสี่ยงและวิเคราะห์ความเสี่ยงได้ด้วยตนเองแต่ต้องมีผู้สอนสาธิตชี้นำนะครับดังนั้นจึงต้องสอนเด็กให้รู้จุดภัยอันตรายนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในบ้านที่มีน้ำล้อมรอบหรือ เคลื่อนที่ออกมาอยู่ที่ศูนย์อพยพจะต้องมีผู้นำการชี้จุดอันตรายจุดเสี่ยงให้เด็กได้เรียนรู้นะฮะเพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยนะครับ จะเป็นเด็กเล็กหรือเด็กโตเมื่อมีน้ำล้อมรอบที่อยู่อาศัยจะเป็นบ้านหรือเป็นศูนย์อพยพตื่นเช้ามาจะต้องมีชูชีพ นะครับสวมติดตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เฉพาะเวลาต้องเดินทางทางน้ำอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าหากที่อยู่อาศัยของเด็กพื้นที่ที่เด็กอาศัยอยู่มีน้ำล้อมรอบแล้วนะฮะเด็กควรมีชูชีพ สวมอยู่ตลอดเวลาเพราะโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเผลอเลอหรือเด็กจะเล่นนะฮะจนกระทั่งขาดการระมัดระวังตัวมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงและก็เป็นสาเหตุของการตายของเด็กหกสิบสี่รายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงควรเป็นบทเรียนสำหรับการจัดพื้นที่ของเด็กในช่วงที่มีน้ำท่วม นะครับ ในประเด็นที่สองสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว และศูนย์วิจัยเพื่อความปลอดภัยในเด็กมีความห่วงใย ครอบครัวนะครับที่กำลังจะ เข้าสู่เทศกาลแห่งความสุขมีการเดินทางไปเยี่ยมญาติบ้างนะฮะไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆบ้างนะครับ จึงได้นำเอารายงานของศูนย์ความปลอดภัยทางถนนในเรื่องเจ็ดวันอันตรายในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแสดงตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นข้อเตือนใจกับ ทุกครอบครัวนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงปีใหม่นะครับข้ามจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดวันอันตรายมีการเกิดอุบัติเหตุรวม สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ครั้งนะครับผู้บาดเจ็บรวม สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด รายมีผู้เสียชีวิตรวม สามร้อยสิบเจ็ด รายนะครับและจังหวัดที่เกิด อุบัติเหตุสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บ สะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดเชียงรายนะครับสาเหตุของการเกิดนะฮะเกิดจากการขับรถเร็วนะฮะงั้นการใช้ความเร็วสูงนะฮะมีส่วนร่วมในการบาดเจ็บการเสียชีวิตกว่า สามสิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์นะครับในจำนวนนี้ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น ผู้บาดเจ็บหรือผู้สูญเสียมีเด็กอยู่ในสัดส่วน การบาดเจ็บนั้นด้วยนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเด็ก มีกฎหมายคุ้มครองซึ่งจริงๆไม่ควรจะใช้กฎหมายในการคุ้มครองนะครับแต่ว่าด้วยความรู้นะทางด้านเทคโนโลยีในปัจจุบัน ซึ่งทุกคนรู้นะครับว่าการยึดเหนี่ยวผู้โดยสารในรถยนต์มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับผู้ใหญ่ทุกคนนะคาดเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์แล้วนะครับแล้วเราก็พบว่าเด็กที่อายุน้อยกว่าเก้าปีนะครับหรือความสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนนะฮะไม่สามารถคาดเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์ได้พอดีนั่นก็หมายความว่ารถยนต์ทุกคันทุกยี่ห้อไม่ใช่รถครอบครัวครับต่อให้มีเจ็ดที่นั่งเก้าที่นั่งหรือสิบเอ็ดที่นั่งก็ไม่ใช่รถครอบครัวครับเพราะว่าในรถนั้นไม่สามารถยึดเหนี่ยวเด็กที่อายุต่ำกว่าเก้าปีและความสูงน้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนได้ยกเว้นมีอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งตัวซึ่งไม่ได้อยู่ในมาตรฐานรถยนต์นะครับท่านต้องไปจัดซื้อหามาเองนะครับได้แก่ที่นั่งนิรภัยหรือเก้าอี้นิรภัยของเด็กนะครับซึ่งต้องใช้ตั้งแต่ทารกแรกเกิดเลยนะครับก็จะมีที่นั่งชุดของเด็กทารกนะครับแล้วก็ เด็กที่โตขึ้นมาวัยต่อแตะก็จะมีที่นั่งชุดของเด็กวัยต่อแตะสำหรับเด็กวัยเรียนนะครับจนถึง ก่อนเก้าปีหรือความสูงต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนก็จะมีที่นั่งของเด็กโตที่เรียกว่าที่นั่งเสริมทั้งหมดนี้ ต้องใช้เพื่อให้เกิดระบบยึดเหนี่ยวของเด็กในรถยนต์ซึ่งเป็นความเอ่อเป็นการป้องกันนะครับการบาดเจ็บการตายของเด็กที่สำคัญที่สุดนะครับในการโดยสารรถยนต์นะครับดังนั้นถ้าเราต้องการเป็นสังคมที่มีการดูแลคุ้มครองเด็ก เราต้องการให้ มีการ เอ่อ เข้าใจนะฮะและผู้ใหญ่ทุกคนร่วมกันนะฮะมีค่านิยมในการดูแลเด็กในสังคมร่วมกันนะครับแม้แต่ในครอบครัวของเราก็ดูแลเด็กให้เกิด การเติบโตที่มีคุณภาพแล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องใช้กฎหมาย เลยนะครับเป็นเรื่องที่พ่อแม่จะต้องมีความตระหนักทุกคนในสังคมนะครับต้องมีความตระหนักว่าเราได้ปล่อยปละละเลยนะครับให้เด็กนั่งในรถยนต์โดยขาดระบบการยึดเหนี่ยวและขาดการป้องกันเป็นเหตุให้เด็กสูญเสียชีวิตเป็นสัดส่วนหนึ่งในสามร้อยสิบเจ็ดคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอีกหลายคนในปีก่อนหน้านั้นนะครับในขณะที่ผู้ใหญ่เราใช้เข็มขัดนิรภัย กันมาตั้งนานแล้วนะฮะแต่เราไม่ได้ ดำเนินการเรื่องนี้กับเด็กที่อายุต่ำกว่าเก้าปีหรือความสูงน้อยกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนเท่ากับเรายอมรับการบาดเจ็บการตายโดยไม่สมเหตุสมผลของเด็กมาโดยตลอดนะครับ กฎหมายจึงออกมาเพื่อต้องการให้ทุกคนเปลี่ยนพฤติกรรมความคิดค่านิยมการคำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กร่วมกันในสังคมนะครับขอให้ปีใหม่ปีนี้ เราไปเที่ยว นะครับกันอย่างมีความสุขนะฮะสนุกสนานโดยที่ความสนุกสนานนั้นไม่ได้นึกถึงความสุขสนานของ ผู้ใหญ่กันเองนะครับของเฉพาะตัวคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัว ปู่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเท่านั้นนะครับแต่เรานึกถึงความสุขของเด็กๆด้วยในเมื่อนึกถึงความสุขของเด็กๆคงไม่ใช่ การให้ของขวัญหรือการพาไปที่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับแต่คงต้องนึกถึงการคุ้มครองนะฮะให้เกิดการเดินทางอย่างปลอดภัย ด้วยเช่นกันนะครับขอให้คำนึงถึงการใช้ที่นั่งนิรภัยนะฮะไม่ต้องคำนึงถึงว่าตำรวจจะมาจับท่านนะครับแต่คำนึงถึงว่าท่านกำลังดูแลลูกนะให้เกิดการเดินทางที่ปลอดภัยแล้วก็ไปอย่างมีความสุขมีความปลอดภัยกลับมาอย่างมีความสุขและมีความปลอดภัยไม่เกิดเหตุอันตรายอะไรในช่วงเทศกาลนี้นะครับ สำหรับประเด็นที่สามนะครับทางสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว และศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็กก็มีความห่วงใยในเรื่องของของเล่นนะฮะเมื่อท่านไปถึงสถานที่ที่ท่านเที่ยวสนุกสนานแล้วนะมีการจัดซื้อจัดหาของเล่นอยากให้ท่านระวังของเล่นที่มีอันตรายนะครับที่ก่อให้เกิดการสูญเสียสูงสุดนะนะครับสักห้าประการนะครับได้แก่ ของเล่นนะฮะประเภท ที่เป็นลูกกระสุน นะฮะเป็นปืนจะเป็นปืนสูญญากาศปืนเหรียญนะปืนมีกระสุนเล็กๆสีเหลืองๆก็ตามแต่ที่ใช้การอัดลมในการยิงนะครับใช้แรงอัดนะครับในการ ทำให้กระสุนพุ่งออกมานะครับมีการสูญเสีย การมองเห็นแล้วก็ สายตาของเด็กๆอยู่มากนะครับของเล่นประเภทนี้เป็นของเล่นที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของกระทรวงอุตสาหกรรมครับเนื่องจากว่าจัดเป็นของเล่นประเภทคล้ายสิ่งเทียมอาวุธครับจึงอยู่นอกเหนือการควบคุมนะฮะขอให้ท่านทราบว่าในการตรวจสอบนะของศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็กพบว่าแรงพลังงานที่ออกจากลูกกระสุนของของเล่นชนิดที่ท่านเห็นเป็นลูกกระสุนพลาสติกเล็กๆนะครับแต่ว่า พลังงานนั้นเกินกว่ามาตรฐานที่ถูกกำหนดไว้ในกระทรวงอุตสาหกรรมแต่แย่กว่านั้นก็คือรูปลักษณะของของเล่นประเภทนี้ถ้าหากเป็นลูกกระสุนแล้วนะครับทางกระทรวงอุตสาหกรรมไม่จัดอยู่ในประเภทของเล่นดังนั้นจึงไม่มีการตรวจสอบนะครับไม่มีการออก มาตรฐานอุตสาหกรรมก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าจะไม่มีการตรวจจับโดยกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยเนื่องจากว่าไม่ถูกจัดเป็นประเภทของของเล่น จึงโยนให้เป็นหน้าที่ของ ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการตรวจจับใน ฐานะที่เป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับดังนั้นของเล่นประเภทนี้ก็ยังเกลื่อนกระจายอยู่ในท้องตลาดมากมายนะครับขอให้ระวังในการจัดซื้อจัดหาเป็นของขวัญของเด็กๆนะครับ ประเภทที่สองคือของเล่นประเภทลูกล้อซึ่งต้องอาศัยการทรงตัวเหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุห้าปีขึ้นไปแล้วก็ต้องผ่านการสอนการฝึกนะครับของเล่นประเภทนี้ได้แก่กลุ่มรองเท้าสเก็ตสเก็ตบอร์ดสกูตเตอร์ทั้งหลายพวกนี้นะครับก็เป็นของเล่นที่จะต้องใช้ในอายุที่เหมาะสมมีการฝึกสอนให้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใช้ในพื้นที่ที่ปลอดภัยไม่ใช่เป็นพื้นที่การจราจรหรือพื้นที่ที่มีความสูงสามารถตกจากที่สูงได้ครับและต้องสวมใส่อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยนะฮะตั้งแต่หมวกนิรภัยนะครับสนับศอกนะฮะสนับเข่านะเพื่อลด โอกาสการเกิด การบาดเจ็บนะครับ ของเล่นประเภทที่สาม คือของเล่นที่มีเครื่องหมายสัญลักษณ์เตือน ว่าเด็กต่ำกว่าสามปีนะครับไม่ไม่ให้ใช้ดังนั้นการเลือกของเล่นจึงต้องดูคำเตือนนะครับที่อยู่ในตัวแพคเกจจิ้งของ ของเล่นด้วยนะครับแล้วก็ให้คำนึงถึงความเหมาะสมของการเล่นตามอายุเนื่องจากว่ามีเด็กสูญเสียชีวิตนะครับจากการสำลักของเล่นชิ้นเล็กนะฮะที่มีขนาดนะฮะเล็กกว่า สามจุดเจ็ด เซนความยาวสั้นกว่า ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เซนนะครับแล้วก็ทำให้นะฮะเกิดการสำลักเข้าไปในหลอดลมและเกิดการอุดตันทางเดินหายใจได้นะครับดังนั้นเวลาเลือกของเล่นนะฮะต้องดูขนาดและดูคำเตือนหากมีเลขสาม นะแล้วมีขีดค่าไว้ก็แสดงว่าของเล่นเหล่านั้นไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสามปีนะครับของเล่นเหล่านี้ถ้าผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมจะถูกกำหนดนะครับให้มีคำเตือนนะครับให้เหมาะสมตามอายุของเด็กต่อไปนะครับ ของเล่นประเภทที่สี่นะครับเป็นของเล่นที่เราคุ้นชินกันมากนะครับก็คือลูกโป่ง นะซึ่งเรามักจะใช้เป็น ของประดับตกแต่งแล้วก็เป็นของเล่นให้กับเด็กๆในช่วงวันปีใหม่นะครับของเล่นประเภทลูกโป่งทำให้เสียชีวิตได้สองแบบนะครับแบบแรกก็คือเด็กไม่ได้เป่าไม่มีความสามารถจะเป่าได้โดยเฉพาะยิ่งเด็กที่อายุ ต่ำกว่าแปดปีนะครับ ดังนั้นเด็กก็เอามาอมแทนแล้วก็เกิดการสำลักเข้าหลอดลมนะครับแบบที่สองที่เจอได้บ่อยและพ่อแม่อาจจะยังขาดความตระหนักก็คือลูกโป่งที่แตกแล้วและเกิดเศษลูกโป่งที่อยู่บนพื้นนะครับเด็กๆจะเก็บมาและจะสนุกสนานกับการยืดออกนะครับและเป่าให้โป่งออกมาเป็นลูกเล็กๆหรือดูดเข้าไปแล้วก็เห็นเป็นรูที่บุ๋มลงไปในลูกโป่งที่ถูกยืดออกมานะครับซึ่งการดูดก็ทำให้เกิดการผิดพลาดนะฮะแล้วก็พุ่งเข้าไปในช่องปากแล้วก็สำลักเข้าไปในหลอดลมได้ดังนั้นลูกโป่งจึงไม่เหมาะสมสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าแปดปีนะครับในการให้เขาเป่า เองนะครับและเมื่อเล่นลูกโป่งที่เป่าแล้วแล้วเกิดการแตกนะฮะเศษลูกโป่งเป็นอันตรายนะครับสำหรับเด็กเล็กทุกคนเลยดังนั้นลูกโป่งที่แตกแล้วจะต้องเก็บเศษลูกโป่งให้ดีนะครับ ของเล่นประเภทที่ห้าได้แก่ของเล่นประเภทวัตถุระเบิดนะฮะซึ่งประกอบด้วยพลุดอกไม้ไฟประทัดเป็นต้นนะครับเป็นของเล่นที่ทำให้เกิดการสูญเสียนะนิ้วมือแล้วก็สูญสูญเสียดวงตานะครับในช่วงเทศกาล วันลอยกระทงนะฮะจะเป็นเหตุอย่างมากเลยนะที่จะเกิดการบาดเจ็บ นะฮะใน วัตถุระเบิดที่ทำคล้ายเป็นของเล่นของเด็กๆเหล่านี้นะครับในช่วงปีใหม่อาจจะน้อยกว่าแต่ก็พบได้ อย่างประปรายนะครับก็เป็นข้อเตือนใจอีกเช่นกันครับว่าวัตถุระเบิดพลุดอกไม้ไฟประทัด แม้ขายในแพ็กเกจแพ็กเกจจิ้งที่ดูเหมือนเป็นของเล่นของเด็กๆนะครับแล้ววางขายรวมกับของเล่นเลยนะครับผลิตออกมานะ ในนั้นมี ห้าหก ชิ้นนะฮะมี ห่อหุ้มด้วยตัวการ์ตูนทั้งหลายที่คล้ายกับของเล่นของเด็กแล้ววางขายอยู่ตามร้านค้าทั่วไปแต่แรงระเบิดเหล่านั้นก็ทำให้เด็กต้องสูญเสียการมองเห็นแล้วก็สูญเสียนิ้วมือไปตลอดชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจนะครับสุดท้ายการจัดพื้นที่สนุกสนานของครอบครัวและเด็กๆนะครับโดย องค์กรหน่วยงานบริษัทหรือว่า ชุมชนท้องถิ่นต่างๆนะครับจะเป็นงานวัดนะฮะจะเป็น งานเล่นเริงปาร์ตี้โฟมหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็ขอให้ แต่ละพื้นที่คำนึงถึงการใช้พื้นที่ของเด็กๆร่วมกับครอบครัวของเขาด้วยนะครับดังนั้นการป้องกันอันตรายจากคนแปลกหน้าแหล่งน้ำไฟฟ้า นะครับการตกที่สูงนะครับแล้วก็เครื่องเล่นต่างๆที่ไม่ได้มาตรฐานจะเป็นเครื่องเล่นไฟฟ้าหรือเป็นเครื่องเล่นสำหรับ ปีนโหนปีนป่ายทั้งหลายพวกนี้นะครับจะต้องจัดใน แบบที่มีมาตรฐานมีการตรวจสอบความปลอดภัยทั้งสิ้นและเป็นหน้าที่ของผู้จัดพื้นที่ต่างๆครับที่จะต้องรับผิดชอบในการจัดพื้นที่ให้ปลอดภัยสำหรับเด็กๆด้วยไม่ใช่สำหรับผู้ใหญ่อย่างเดียวนะครับ สำหรับปีนี้ทางสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลก็มีประเด็นด้านความปลอดภัยต่างๆมานะครับขอสื่อสารให้กับทาง ทุกครอบครัวนะฮะได้รับทราบแล้วก็ หวังว่าจะได้ทุกคนมีความตระหนักแล้วก็ดูแลเด็กๆนะครับให้มีความ สุขสนุกสนานในช่วงปีใหม่รอดพ้นจาก ภัยอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือภัยมนุษย์ ที่เราก่อทำขึ้นมาเองนะครับให้ผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้ด้วยดีแต่จะผ่านไปได้ก็ด้วยความตระหนักของ ทุกครอบครัวนะครับในการดูแลเด็กๆแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมพื้นที่ที่เด็กๆจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่เด็กๆ จะไปเล่นนะครับทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเด็กๆให้มีความปลอดภัยตั้งแต่แรกด้วยครับ